ใครอยากหาเสื้อผ้าแนววินเทจน่ารักน่ารักนะครับผมนี่เลยโค้ชบีมาเจอร้านร้านนี้เลยนะครับร้านนี้เนี่ยค่อนข้างหายากแล้วก็เป็นร้านลับเลยนะ save โพสต์นี้เก็บเอาไว้เลยนะครับถ้าเกิดใครหาเสื้อผ้าแนวนี้อยู่นะครับโค้ชบีบอกเลยว่าไม่ใช่คนธรรมดาที่จะมาหาเจอนะครับต้องตามมาจากคลิปนี้เท่านั้นอ่ะเดี๋ยวโค้ชบีจะให้ดูว่าแนววินเทจน่ารักน่ารักเนี่ยมันเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูกันครับนี่นะครับก็คือแนวแบบนี้เลยนะครับบอกเลยว่าเป็นร้านที่ค่อนข้าง unique แล้วก็หายากนะครับผมถ้าเกิดรับไปขายต่อที่เมืองไทยนั้นเนี่ยบวกกำไรขายต่อได้ดี เพราะว่าเป็นร้านที่ค่อนข้างหายากเป็นแนวที่ค่อนข้างหายากนะครับถ้าอยากรู้นะครับว่าโค้ชบีมารอบต่อไปเมื่อไหร่นะครับให้ทักแชทเข้ามาสอบถามรายละเอียดกับแอดมินเพิ่มเติมได้เลยนะครับและทริปจีนของโค้ชบีนะครับตอนนี้มี สาม แบบแล้วนะครับแบบ A นะครับมาเมืองกวางโจวที่เดียวนะครับแบบ B นะครับเมืองกวางโจวบวกเมืองอี้อูแบบ สอง เมืองในทริปทริปเดียวแล้วก็แบบ C นะครับมาอี้อูเมืองเดียวนะครับผมถ้าเกิดคุณอยากมา A B C แบบไหนก็ได้นะครับผมแล้วแต่คุณเลยให้ทักแชทเข้ามาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมรอบการเดินทางครั้งต่อไปกับแอดมินและที่สำคัญนะครับมาทริปจีนกับโค้ชบีนั้นเนี่ยไม่ได้สอนคุณแค่มาซื้อของมารับของไปขายอย่างเดียวเท่านั้นนะครับโค้ชบียังให้ความรู้ฝั่งขายคุณด้วยครับสอนคุณทำการตลาดสอนคุณยิง ad เฟซบุ๊กสอนคุณขายของบน TikTok แบบจับมือทำวันเดียวจบทำไปเลย ถ้าไม่เป็นไม่ให้กลับบ้านแถมให้คุณไปด้วยฟรีๆกับคนที่มาทริปจีนกับโค้ชบีนะครับถ้าสนใจนะครับอยากจะมาหาสินค้าไปต่อยอดธุรกิจคุณ และเอาไปต่อยอดทำธุรกิจได้จริงๆ นี่คือจุดเน้นของการมาทริปกับโค้ชบีเลยทักแชทเข้ามาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกับแอดมินโค้ชบีได้เลยนะครับแต่ถ้าเกิดคุณดูคลิปคลิปนี้อยู่ทาง TikTok นะครับให้กลับไปที่แอป Facebook นะครับผมแล้วหลังจากนั้นนะครับให้ดูที่รูปแว่นขยายมุมบนขวานะครับจิ้มไปที่รูปแว่นขยายนะครับแล้วพิมพ์เลยครับว่าโค้ชบีพลิกชีวิตด้วยเสื้อผ้าออนไลน์นะครับก็จะเจอเพจโค้ชบีนะครับผมสังเกตนะครับมีเครื่องหมายติ๊กถูกสีฟ้าแบบนี้นะครับผมแล้วก็ทักแชทเข้ามาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกับแอดมินได้เลยครับผมโค้ชบีพลิกชีวิตด้วยเสื้อผ้าออนไลน์